The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบสัปดาห์นี้ จะพาคุณผู้ชมมาว้าวกันอีกครั้ง กับคุณนิวชัยพล ที่จะพาไปกินอาหารเด็ดๆ ที่กินแล้วจะต้องร้องว้าว กับช่วงติดโบโอชา
ที่เห็นผมอารมณ์ดียิ้มแล้วก็ตาเยิ้มแบบนี้เนี่ยไม่ใช่อะไรครับคุณผู้ชมครับทีมงานเขาบอกว่าอาหารเด็ดเมนูเด็ดในวันนี้เนี่ยจะทำให้ผม happy ให้ผมร่าเริงแต่คืออะไรผมก็ไม่รู้ขอภารกิจนะครับทีมงานครับ เน่ภารกิจมาแล้วครับผมภารกิจติดโบชาในวันนี้ครับพามาอร่อยชวนเคลิ้มกับโอมากาเสะกัญชาเจ้าแรกในประเทศไทย โอ้โหเป็นโอมากาเสะร่าเริงมิน่าล่ะเขาบอกให้ผมเนี่ยเดินยิ้มมาเลยแต่กัญชาถูกกฎหมายเหรอกินได้แล้วเหรอเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าครับตามผมมาครับ เราอยู่ในร้านโคโค่ Japanese Restaurant สาทรซอยสี่เรียบร้อยแล้วกับเชฟออฟเชฟออฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอมากาเสะร่าเริงหรือว่าโอมากาเสะกัญชาเนี่ยเราเอากัญชามาทำไม่ผิดกฎหมายเหรอครับเชฟ
ตัวนี้ จริงๆแล้วถูกกฎหมายครับส่วนที่ผิดกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ยคือตัวที่เป็นดอกของเขา
อ๋อ
ตัวนี้ส่วนที่เป็นใบ รากต้นสารที่เป็นพวก ที เอช ซี น้อยมากใช่ครับตัวนี้เป็นสารที่ก่อให้เกิดความมึนเมา
คืออะไรครับเชฟครับ อ๋อคนที่แบบเป็นเคลิ้มที่เป็นยาเสพติดนั่นคือ
ใช่เพลินๆ ใช่ครับยาเสพติดถูกต้องใช่ตัวดอก
ตัวดอกเขาที่เป็นที เอช ซี
ใช่
แล้วกัญชาที่ทางร้านไปรับมาแพงไหมครับเชฟ
กิโลละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจนถึง สองหมื่น
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาท
เป็นใบที่คัดพิเศษ
คัดมาเรียบร้อยแล้วเป็นแบบพรีเมียมเลยเพราะว่ามันอยู่ในคอร์สโอมากาเสะนะครับคุณผู้ชมครับ
ในคอร์สนี่จะมีทั้งหมด สิบห้า คอร์ส
ครับผม
ในราคา สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทครับผม
สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท
ใช่ครับผมตัวนี้
แค่ราคาก็อารมณ์ดีแล้วนะครับเชฟ
ใช่ ใช่ ตัวนี้จะเป็น appetizer คอร์สแรกของเราครับผมจะเป็นจุนไซยอดบัวอ่อนของบัวหิมะใบกัญชาเนี่ยจะลอยอยู่ในตัวที่เป็นแก้วของเราอยู่แล้ว
มีความดึงๆของสาหร่ายแล้วก็มีกลิ่นทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน พอกินให้หมดทั้งถ้วยเนี่ยรู้สึกเลยว่าได้เคี้ยวของใบกัญชาแต่กลิ่นเนี่ย ยังเบาๆอยู่
ตัวนี้เป็นชิโรมิครับผมจะเป็นซาซิมิที่เรานำปลาตามฤดูกาลมานะครับผมตัวนี้จะมีเป็นใบกัญชาที่เรานำมาลมควัน
ครับ ครับ นี่ครับ นี่คือกลิ่นเขาเนี่ยมาเรื่อยๆเป็นกลิ่นเฉพาะตัวนี่ มีคาเวียร์อยู่ด้วยนะครับไข่ปลาคาเวียร์ที่นี่วัตถุดิบเขาพรีเมียมจริงครับ เนื้อปลาเนี่ยมีความแบบหนึบดึงพอโดนคาเวียร์เนี่ยรสชาติจะแบบมีความเค็มของไข่ปลาคาเวียร์อยู่แต่ที่เจ๋งสุดของคำนี้เลยคือกลิ่นจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
ผมแนะนำให้ทานตัวใบดู
ใบกัญชา
ใช่ครับ
ให้ทานเข้าไปเลยเหรอเชฟ
ใช่ใบสดๆเลยครับ ผมอยากให้ใช่
คือสดๆเลย
ผมอยากให้ชิมรสดั้งเดิมของเขา จริงๆแล้วใบกัญชาเนี่ย
อื้อหือเขียวเลยอ่ะ
ถ้าทานถ้าทานสดๆเนี่ยกลิ่นเหม็นเขียวมาก
เชฟแกล้งผมมะเนี่ย
เรารู้แล้วว่ามันไม่อร่อย
รู้แล้วเชฟรู้แล้วจริงๆมา
ใช่ครับผม แต่เดี๋ยวมาดูว่าในคอร์สเนี่ยเราจะทำอะไรกับมัน
ดัดแปลง
ใช่ครับผม
ให้มันอร่อยได้
ใช่ให้มันอร่อย
ครับผม เป็นอูนิครับหรือว่าไข่หอยเม่นนั่นเองคุณผู้ชมแล้วก็โปะอยู่บนใบกัญชาทอดกรอบแบบเทมปุระแล้วก็มีไข่ปลาคาเวียร์แล้วก็แปะด้านบนด้วยทองคำอีกจานนี้คือไฮไลท์เลยครับคุณผู้ชมครับ ที่เชฟบอกเลยว่าจะลืมทุกคำที่เคยกินมาเลย อูนิมีความแบบนวล
Creamy creamy
ไม่เหม็นเลยตอนแรกที่ผมโดนเชฟหลอกให้กินใบกัญชาแบบสดๆขมมากเหม็นเขียวมากแต่พอนำมาทอดกรอบทำเป็นเทมปุระแบบนี้เนี่ยแล้วกินกับอูนินี่คือแบบ อย่างนี้เลย คนละเรื่องกันเลย ดีมากครับ
ผมให้ทานเพราะว่าอยากให้เห็นความต่างเรื่องเรื่องของรสชาติเอ่ย texture
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการนำเสนอ
นี่เชฟไม่ได้แกล้งนะครับเชฟให้เราเรียนรู้
ใช่ครับคอร์สต่อไปก็จะเป็นไฮไลท์ของเราในคอร์สนี้ครับผมจะเป็นวัตถุดิบที่พรีเมียมที่สุดในคอร์สหอยไม่รู้จักตัวเอง
ครับ หอยปังฮือ
ใช่ครับตัวกัญชาเนี่ยจะอยู่ในตัวที่เป็นซอสครับผมเรานำตัวที่เป็นตับของหอยเป๋าฮื้อมาทำเป็นซอสผสมกับตัวที่เป็นกัญชาลงไป
ครับ อ่า จะมีความเปรี้ยวเบาๆกัญชาเนี่ยผมว่ามันมันมาเบาๆเหมือนกันนะ
จะเปรี้ยวออกหวานๆ ใช่ครับ
คือในทุกคำเนี่ยค่อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อความผ่อนคลายความสนุกแล้วก็เป็นรีแลกซ์ใช่ในการกินโอมากาเสะนั่นเองครับ
ทานแล้วจะ relax ใช่ครับ
มาถึงของหวานแล้วของหวานมีอะไรบ้างครับเชฟครับ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นบราวนี่ที่เรานำตัวที่เป็นน้ำของกัญชาเนี่ยที่สกัดใบกัญชามาแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในการทำแล้วก็ด้านล่างจะเป็นนมกันใช่
ครับ Space Brownie ก็คือนมผสมกัญชานั่นเอง
ใช่ครับผม
แล้วก็ไอติมนี่คือไอติมกัญชา
จบด้วยตัวที่เป็นไอติมกัญชาครับจริงๆแล้วกัญชาเข้ากับของหวานที่สุด
อ๋อ แวบแรกที่เข้ามาในปากคือแบบเป็นกลิ่นของ กัญชาเบาๆนี่ลอยเข้ามาฟุ้งในปากเลย อย่างที่เชฟบอกเขาว่ากัญชาเนี่ยจะเข้ากับของหวานเพราะมันจะมีสารอะไรบางอย่างที่
ใช่ครับ
ทำให้เราเนี่ยกินของหวานแล้วมันอร่อยแล้วมัน enjoy มากยิ่งขึ้นมันคือสารแห่งความร่าเริงแห่งความสุขนั่นเองขอย้ำอีกทีว่า สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทแล้วได้กินขนาดนี้คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกครับสามารถมาทานกันได้เลยนะครับที่ร้านโคโค่ Japanese Restaurant สาทรซอยสี่นั่นเองแต่ตอนนี้ด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยสั่งไปทานที่บ้านได้ก่อนเพราะว่ามีบริการที่บ้านเช่นเดียวกัน
ใช่ครับผมเป็นโอมากาเสะ at home ครับผมสามารถเรียกเชฟครับไปทำได้ถึงบ้าน
รวมทั้งใครที่จะสั่งเป็น bento box ก็มีเช่นเดียวกัน
ใช่ครับผมเป็นตัวบล็อก
แน่นอนว่าวันนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆกับโอมากาเสะร่าเริงหรือว่าโอมากาเสะกัญชาที่แรกในประเทศไทยครับเพราะฉะนั้นติดโบโอชาเรามอบโบให้เลยขออนุญาตติดโบให้กับร้าน
ได้ครับผมขอบคุณ
โคโค่ Japanese Restaurant ครับนี
โช่โบนะครับผม
สวัสดีครับมาพบกับผมครับนิวชัยพลในช่วงจานโอชาครับในช่วงนี้ครับผมจะมารังสรรค์เมนูสุดแสนจะอร่อยจากผลิตภัณฑ์ คิว พี ให้คุณผู้ชมได้ทำตามกันที่บ้านแบบง่ายๆเลยครับเพราะว่า คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัดครับคุณผู้ชมครับการทำอาหารกินเองที่บ้านนะครับบอกเลยว่านอกจากจะได้ความสดความสะอาดแล้วยังได้สุขภาพที่ดีอีกด้วยครับและเมนูที่ผมจะทำในวันนี้ครับขอเอาใจเด็กเส้นกันไปเลยครับเพราะว่าสามร้อยหกสิบห้าวันจะให้กินข้าวทุกวันก็อาจจะมีวันที่เบื่อได้บ้างใช่ไหมครับและยิ่งหน้าร้อนแบบนี้ครับบอกเลยว่าเมนูนี้เหมาะสุดๆครับกับเมนูโคนูโดหรือว่าซารุเรเมนนั่นเองครับและวันนี้ครับผมจะเสิร์ฟสองแบบสองสไตล์กันไปเลยแต่ก่อนจะทำการครับไปดูส่วนผสมกันก่อนครับ และส่วนผสมของเราในวันนี้ครับประกอบไปด้วยน้ำสลัดญี่ปุ่นยูสุโชยุ คิว พี น้ำสลัดงาซีอิ๊วญี่ปุ่น คิว พี เส้นบะหมี่ญี่ปุ่นเมนดาเกะ หัวไชเท้าขูดต้นหอมซอยวาซาบิ สาหร่าย แล้วก็น้ำเปล่าเย็นครับ เริ่มจากการต้มน้ำให้เดือดก่อนเลยนะครับแล้วเรานำเส้นบะหมี่ญี่ปุ่นเนี่ย ลงไปลวกครับ การลวกเส้นเนี่ยจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากครับถ้าลวกนานเกินไปเส้นอาจจะเละได้ครับถ้าลวกน้อยเกินไปเส้นก็จะแข็งครับเรียกว่าการลวกเส้นก็สามารถเพิ่มความอร่อยของเมนูนี้ได้ครับ เราจะลวกประมาณ สามถึงสี่ นาทีครับและนำไปน็อกน้ำเย็นเพื่อให้เส้นเนี่ยคงที่ครับ เส้นของเราเรียบร้อยแล้วครับเราก็นำมาจัดวางตรงนี้ให้สวยงามเลยครับ ได้เส้นเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปครับถึงหัวใจสำคัญของเมนูนี้แล้วครับ ผมเลือกใช้เป็นน้ำสลัดญี่ปุ่นยูสุโชยุ คิว พี ครับ และน้ำสลัดงาซิวญี่ปุ่น คิว พี นั่นเองครับ ทั้งสองขวดนี้ครับไม่มีผงชูรสครับ และสามารถเก็บได้นานถึง สิบสอง เดือน หลังจากเปิดใช้แล้วให้เก็บในตู้เย็นนะครับ และที่สำคัญครับก่อนใช้ให้เขย่าก่อนครับ เพื่อเพิ่มความอร่อยนั่นเอง แต่สำหรับเมนูนี้นะครับผมมีทริคมาบอกนิดนึงครับว่าก่อนทำให้แช่ตู้เย็นไว้เลยครับ เพื่อเพิ่มความอร่อยเช่นเดียวกันครับอย่าลืมนะครับเขย่าก่อนใช้ครับเพื่อเพิ่มความอร่อย เราจะผสมเนี่ยอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งกับน้ำเย็นนั่นเองครับ นี่เขย่าก่อน หลังจากนั้นครับเราก็จะใส่หัวไชเท้าขูดต้นหอมซอยลงไปครับ รวมถึงวาซาบิครับปริมาณเนี่ยตามใจชอบได้เลยนะครับ คนให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นครับโรยสาหร่ายไปที่เส้นที่เราเตรียมมาได้เลยครับสวยงามนี่ ยังกับทานที่ร้านครับ เอาละครับมาถึงขั้นตอนที่รอคอยครับนั่นคือการชิมนั่นเองครับผมขอเริ่มต้นจากแบบต้นตำรับญี่ปุ่นแท้ๆก่อนแล้วกันครับกับน้ำสลัดงาซีอิ๊วญี่ปุ่น คิว พี นั่นเองครับนี่ครับเดี๋ยวเราเส้นลงไปคลุกกับน้ำซุปที่เราเตรียมไว้เลยนะครับนี่ นี่ครับการทานหมี่เย็นต้องแบบนี้เลยครับ นี่ เอาไปสามคำครับโออิชิโออิชิคืออร่อยมากครับเหมือนแบบทานที่ร้านอาหารแล้วก็กินที่ญี่ปุ่นเลยผมว่าเมนูนี้นะใครก็ทำเองที่บ้านได้ครับโอ้โหอันนี้คือแบบ ต้นตำรับแท้ๆเลยเดี๋ยวลองอีกอันนึงครับนี่อันนี้คือยูสุแล้วลองใส่เส้นเข้าไปครับ นี่ นี่ดูครับ ไปอีกทางหนึ่งเลย คือหอมยูสุมากๆให้ความสดชื่นแบบสุดๆเลยครับกับน้ำสลัดญี่ปุ่นยูสุโชยุของ คิว พี นะครับสำหรับวันนี้ครับหมดเวลาลงแล้วครับแต่ก่อนจะจากกันไปครับผมมีกิจกรรมดีๆจากทาง คิว พี มาฝากเช่นเคยครับกับ คิว พี My Point ครับ เข้ามาสะสม point จากการซื้อผลิตภัณฑ์ คิว พี รับสิทธิ์แลกของรางวัลสุดพิเศษได้ที่ ไลน์ แอท คิว พี Thailand แอดกันเข้ามาเยอะๆนะครับและในครั้งหน้าครับผมจะมีเมนูอะไรมาฝากคุณผู้ชมครับต้องติดตามให้ได้ครับในช่วงจานโอชาสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ช่วงหน้ามาบุกโรงเรียนพันล้านของเจ้าแม่ TikTok
จริงหรือไม่คะ สร้างโรงเรียนมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านให้หลานเลย
จริงไหมครับละพี
จริงจริง